พร้อมครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
มาทำบุญ
ทำบุญที่ไหน มูลนิธิเหรอ
ใช่
อ่า
หาไป
อะไรรองเท้าตรงนี้ครับ โอเค มาทำบุญที่มูลนิธิครับ อะไร นี่ไง กระดิ่งไง คุณซองก็มาทำบุญครับ
อืม
บริจาคเหรอ นี่ไงเห็นไหม บริจาค จะมีผ้าขาวด้วย
อะไรก็ได้
สวัสดีครับ ครับ
ครับ
คุณซื้อคุณซอวันนี้มา
วายวาย ไปนั่งรอเก้าอี้ครับพาน้องไปนั่งรอไปแล้ว
ดูก่อนก็ได้ครับ ครับผม
นี่ค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะ
พี่ซื้อ
โอ้ยโอ้ย
ระวังลื่นนะครับ เห็นไหม เห็นไหม วันนี้มาทำบุญ วันนี้วันอะไร รู้ไหม ใช่เหรอ ครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนปะ เราไปบริจาค โลงศพก่อน <laughs> คุณซอก็ได้พัดลมครับ
ที่เขาเขียนเสร็จแล้วลูก
เราไปบริจาคกัน
นี่มังกร มังกรตัวใหญ่
เห็นไหมตัวอะไร
ไปดูนี่ไปดูใกล้ๆแล้ว
คุณซื้อจะบริจาคอะไร ฮะ พี่คุณซื้อ
พี่เขาจะเขียนได้
บริจาคอะไรครับ
ค่าห่อศพก็ได้ห่อสองชุด ของคน
พี่คุณซื้อจะห่ออะไรครับ
ก็เติมน้ำมันเนาะสองสตางค์
มีหมดครับ ปีนี้เป็นปี66ครับ มีพี่มี มาเยอะเลย เห็นไหมบรรยากาศ ใกล้กับ ศาลากลางจังหวัดนะครับ กาฬสินธุ์ เอาไปไหนไปไหนไม่ไปครับ ออกมาก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไป เร็ว มาบริจาคก่อน เอาไม่ทักทาย FC เหรอ เอาบริจาคก่อน บ๊ายบายก่อนถ้างั้นนะ